สวัสดีค่ะ ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ มื้อนี้สิมา ต้มน้ำสมุนไพร สมุนไพร กันโควิด เอามาเบิ่ง ต้มหม้อไว้เลยแหละ ล้างพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก่อนเด้อ สิปรับกล้องให้เบิ่งเด้อ เออ เห็นบ่คะ เห็นบ่คะ มีทั้งครกมีทั้งสาก แนมเห็นบ่คะ กดกล้องจนเสียนั่นแหละ หรือสิเอาตั้ง เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ มาปอกมาขูด มีข่าพี่น้อง ตะไคร้ ตะไคร้กระโพดเลยได้ อันนี้ห้าบาท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้หกหัวตกหัวละบาท ไปซื้อมานี่หอม บ่มีหอมแดงกับหอมแขกนั่นแหละ มีอะไรก็ใส่อันนั้นพี่น้องเลย อยู่ในครัว มาขูด ขูดแล้วก็ล้าง ล้างในแล้วแหละแต่ว่า ต้องขูดอีก ขูดหัวที่อันมันแก่ๆนี่นะพี่น้อง เวลาเขาต้มมันจะบ่ยะ อันใดที่เพิ่นว่าว่า กินแล้วดีกะเฮากับตะเกียกตะกายหามา ยุ่ง บ่ได้เอานั่นมา พัดลมมา สามีกะเฮ็ดเก็บบ้านอยู่ ต้องขูดต้องล้างออกพี่น้องเอ้ย เวลาเฮากินมันจะบ่นั้น แนมเห็นบ่ บ่ได้เอานี่มาไว้ทางนี้เนาะ แต่ก่อนน่ะโล หกสิบเจ็ดสิบนะกระชายเนี่ย พอมาช่วงโควิดเนี่ย ว่ากินต้านกระชายขาวเนี่ย กินต้านโควิดนี่ ตกโลเท่าไหร่ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบได้พี่น้องเอ้ย ร้อยห้าสิบประมาณร้อยยี่สิบ เห็นเขาขายอยู่ในเฟซอยู่ จากนครปฐมน่ะนะ กระชายสดขุดวันต่อวันสดสดป่ะ โลร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบนี่บ่บ่เกี่ยวกับการส่งนะบ่ได้ ต้องเสียค่าส่งอีกต่างหากนะร้อยห้าสิบนะ มันมาเปื้อนในกระชายกับอันนี้นี่แหละ บ้างก็พี่น้องเลย ต้องล้างให้สะอาดสะอาด เพราะว่ามันขี้โคลนดินหลายพวกกระชาย ขี้โคลนดินหลายกระชายนะ ต้มน้ำไว้แหละพี่น้อง บ่มีหอมแดง ใส่หอมแขกเอา ก็หอมคือกันนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ตามสูตรว่าใส่เกลือหน่อยๆ ใส่น้ำตาลนิดนึง ลดความเพื่อน แต่ขิงนี่คือสิหลายโพดเด้อขิงเด้อ ใส่บ่หมดดอก ขิงกระแพงนะ บ่รวมพริกไทยบ่รวมหอมนะ ข่า ข่าบ่ได้ซื้อพี่น้อง เป็นร้อยนะ ร้อยหกบาท แค่ขิงกับกระชาย กับตะไคร้ ร้อยหกบาท เผอิญพริกไทยดำมีอยู่แล้ว หัวหอมก็มีอยู่แล้ว ข่าหาไปขอข้างบ้าน ไปขุดเอา มันเป็นข่าอ่อนข่าน้อย เขามีกระถางเขาปลูกใส่กระถาง นี่ คือสีสีเพชรขนาดแหละ ค่ะ ทำความสะอาดแล้ว หรือสิต้ม ทุบถึงอันนี้บ่ บ่ต้องปอกเปลือก ทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆ แต่ว่า ถ้าสิให้ดีเนาะ เผาไฟก่อนมันจังหอมปะ ขิงนี่ขิงข่าเนี่ยนะ จี่ไฟเตาถ่านนะนะ ต้มแล้วก็สิหอม คือสมัยเฮาอันได้ลูกอยู่บ้านนอกเนาะพี่น้อง ต้นไม้ต้นตอกพ่อเพิ่นไปเอามาฟันมาเป็นฮากยาบำรุงเลือดบำรุงหยังนะ เพิ่นก็มาเผาก่อน มา เผาไฟดิบๆนะ ถ้าบางอันตากได้ก็ตาก อันนี้คือทำความสะอาดเสร็จแล้ว พริกไทยดำได้เนี่ยพี่น้อง พริกไทยดำ อันนี้ อันนี้คือสิ พอวางไว้ก่อน เสียวแค่นี้ ทุบ เอาสากกระเบือทุบเอานะพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่บ่ ทุบ น้ำมันจังออกหั่นก่อนเนาะพี่น้อง ทุบทุบเออ อันนี้ค่ะ เอากระชายก่อนเนาะ หอม หอมฟุ้งเลยพี่น้องเอ้ย เขาว่ากินดีกินจังไดก็เฮ็ดไปตามเขาเนาะเพื่อความอยู่รอด จะถามมาย่านบอกโอ้สมุทรสาครนี่เยอะเลยนะ ในซอยรัศมีนี่ กิโลสองซอยสองซอยปลากระป๋องสามแม่ครัวนะ มันเป็นคือสถานการณ์อันที่ผ่านมารอบแรกนะ แต่เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ บ่ได้ยินว่ามาหับแต่เมื่อวันอาทิตย์เห็นมาสองข้างรถวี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  มันมีตึกเนาะ ส่วนมากสิเป็นแรงงานเพื่อนบ้าน พม่า ที่เป็นนะ เพราะโรงงานโรงงานก็ปิดไปหลายมื้อแหละ โรงงานอยู่ในซอยนี่นะ บัดนี้รถวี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 ก็มาหับเอาแหละเนาะ วันอาทิตย์เห็นมาหับเอาสองรอบ แต่เมื่อวานนี่บ่เห็น หับเอาอันคนไปรักษานะนะพี่น้อง ถามบ่ย่านบ่ แต่ย่านอยู่ ตรวจ เดือนมีนาหาตรวจโพรงจมูกรัศมีน่ะ ผ่าน ในนามแม่ค้า ไปตรวจ วัดกกกาก รถพระราชทาน อันนั้นคือตรวจโพรงจมูก แล้วบัดนี้อัน เมื่อวันที่เจ็ด เจ็ดที่ผ่านมานี่นะ ไปตรวจอยู่เซ็นทรัลมหาชัยในนาม สมาคมช่างทำผมสมุทรสาครสั่งเสริมสวยสมุทรสาครนะอันนี้ตรวจน้ำลาย ผลออกมาประมาณสองโมงสองโมงแรงนะ เข่าแอปเข่าหยัง ผ่าน บ่จำเป็นก็บ่ออกไปใส่เด้ โอ้เหีย คำว่าเหียหมายถึงว่า หล่น ภาษาอีสาน <laughs> เวลาเขาต้มแล้วเขาจะมากรองเอาเท่านึง น้องสาว เมื่อวานนี้มั้ยเมื่อนี้วันอังคารเนาะเมื่อวานนี้เป็นวัน วันจันทร์ไปฝากท้อง ไปตรวจคลินิกพ่ออะไรแหละน้องสาวนะไปฝากท้อง โรงพยาบาลสมุทรสาคร ไปเจอสภาพ ทุกซอกทุกมุมว่าสั้นทางดอกทางเดินใส่ออกซิเจนน่ะ คือเตียงเต็มนะโรงพยาบาลสมุทรสาครน่ะเป็นตายา แหงโพด เห็นแล้วสลดหดหูน้องสาวอ่ะกะยาน กินหยังก็บ่กล้ากินบอกว่าอย่าเปิดปากนะบ่จำเป็นบ่บ่ต้องเปิดปากเปิดจมูก ฝากคลินิกแล้วแหละแต่เวลาเขาได้เขาก็ต้องไปได้ ไปได้โรงพยาบาลเนาะพี่น้องก็เลย อายุหลายได้เด้สะ ยันได้เจาะน้ำคงน้ำคำ ก็เลยไปฝากโรงพยาบาล ไปเห็นสภาพแล้วมาโอ้ยไอ้มีข่อยสลดหดหูใจน้องวะ โอ้คือสิมาหล่นแค่วะ ของมันแพงไงเนาะพี่น้องเนาะ ล่างเอาเขายังไปต้มขาเชื่ออยู่ อะไรคะที่รัก สามีอย่างมาเบิ่งคุยกับผู้ใด เฮ็ดคลิปค่ะ เดี๋ยวสิว่าเมียกูเข้าขันแล้วนะ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวก็เว้าอยู่ผู้เดียว เขาบ่ทันสมัยดอก นี่ขานะคะ หอมหอม ขุดมาใหม่ๆอันนี้ หอมฟุ้งไปทั้งครัวค่ะ อ่อนพร้อมแก่พร้อม มันเป็นข่าอ่อนข่าเหลืองข่าน้อยนะบ่แม่นข่าใหญ่เลยมันสิเผ็ดอันนี้ เผ็ดขนาด ทุบเต็มที่หอมคือกัน สากกระเบือล้างแค้น เราจะรอด จึ๊กจึ๊ก <laughs> รอดปะรอดกัน ถามป่ะคือรอบแรกนั่นแหละ เฮ็ดประกันโควิดไว้ ถามมา วิริยะประกันภัยถ้าเขาบ่ถิ่มเฮานะเฮ็ดตั้งแต่ มีนา ผ่านมาแล้วตั้งแต่เดือนมีนา มีนาหรือกุมภาเนี่ยแหละพี่น้อง ประกันโควิดน่ะนะ เราจะต้องรอดเพิ่นปะ หมอเดือดหรือยังกับบ่รู้ ถ้าเขาบ่ถิ่มเฮานะ วิริยะประกันภัยน่ะนะ แต่ตอนนี้ประกันเขาก็บ่อยากหับเด้ นี่ไง ยังพริกไทยพริกไทยก็สิตำเอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิตำพริกไทยให้เบิ่ง สิตำพริกไทยพี่น้องเอ้ย ตำพริกไทย ถุงหนึ่งพริกไทยดำเนี่ยนี่เอามาจากเมืองเลย หอม ถ้าพริกไทยแบบนี้หันรัศมีหมัก เอาไว้มักหมูมักอย่างย่างซี่โครงหมูอย่างมักปูมักปลาย่างใส่พอประมาณเนาะก็เอาใส่หลายมันสิเผ็ด พอแล้วมั้งเนาะ มันสิเผ็ด บ่ฮู้ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรเนาะแต่ละอย่างสมุนไพรไทย ร้อนแรง สิใส่เกลือจักหน่อยวะ มัดไว้ก่อน เกลือเกลือเกลือพอละ ก็สิหอมไปสามบ้านแปดบ้านนะพี่น้อง เอียงให้เบิ่งโคก เนี่ยเห็นว่า อย่างไรภาษีแตกใช่แล้วเนาะค่ะ เอาบุบปุบเพิ่นไป บุ๊บบุ๊บเห็นไหม อ้าวอันนี้ อันนี้แหละคือความแซ่บพี่น้อง ล้างสากกระเบือใส่ พริกไทยมันบ่มีผักขาวบางห่อห่อต้องมากรองน้ำเอาอีกคนหนึ่งนะพี่น้องเนาะ พริกไทยนะคะหอมจังเลย มันเป็นฝุ่นในพริกไทยนี่แหละพี่น้องเลย ล้างโขงต่างหากโอ้ยคือสิเผ็ดขนาดเนาะใส่หลายคนวะเนาะ หอมหอม ดมกับขี้มูกย้อยหมดแหละ พี่น้อง ที่ถูกแล้วเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน กันปอด กระใส่หม้อเดือดแล้ว ตะไคร้นะคะ หอมขนาดเลย สามบ้านแปดบ้าน หัวหอม ขิง ข่า กระชาย ต้ม ต้มจนมันฟดเลยพี่น้อง เขาว่ามีใบมะกรูดนำบ่วะ ใบมะกรูดบ้านกระเจ้าก็มีนะบ่ได้ขอมา ลืมว่ามีใบมะกรูดนำบ่พี่น้อง กะสิต้ม ต้มต่อไปต้มนานๆ อืม ให้เบิ่งหม้อเนาะพี่น้องเนาะ หอมพริกไทย พอสูดเข้าไปในจมูกโล่งเลยพี่น้อง พริกไทยสิเผ็ดพริกไทยนี่แหละอาจสิใส่หลาย เฮามีหลายเนาะเฮาก็ใส่หลายเนาะพี่น้องเนาะ มีหลายก็ใส่หลาย คักได้รัศมีเว้าก็ได้ กะสิต้มนานๆค่ะ ชิมเบิ่งกะสิใส่น้ำตาล เขาบอกว่าใส่น้ำตาล แดง แต่เขามีน้ำตาลอันไหนเขามีอันใดก็ใส่อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะแค่มันบ่ให้มันเฟื่อน อืม ไปซื้อกะ ค่ารถค่าเรือยุคนี้ก็ประหยัดเงินทองก็หายาก ใส่ไปเพราะเฮากินได้ บ่บ่ต้องไปเน้นหยังเฮากินหยังได้เฮาก็กินไปโลดพี่น้องอืม ตามสูตรจังซั่นจังซี่ เอาที่เฮากินได้เอาที่เฮาสบายใจเฮากินเพื่ออยู่ เฮาว่าเฮาสิรอด โควิดรอบนี้ มันร้ายแรงยิ่งนักศึกนอกศึกในใหญ่หลวงนัก ผ่านมาสามซีซั่นสี่ซีซั่นสมัยก่อนน่ะ คนสมุทรสาครน่ะ เขารังเกียจทุกมื้อนี้ บ่ฮู้สิรังเกียจไผอืม อยู่มหาชัย แม้กระทั่งป้าย ป้ายรถน่ะ เป็นป้ายสมุทรสาครเขาก็รังเกียจสมัยแต่ก่อนที่ว่าโควิดมาใหม่ๆ สมุทรสาครน่ะ โควิดหลายเนาะพี่น้องเนาะ รัศมีก็ไปถอยรถมา ถอยถอยรถยนต์มาสี่ประตู สี่ประตู กับบ่ได้เว้ากับเซลล์เขาเนาะ เอาป้ายหยังก็ได้แค่ว่า ถ้าป้ายขาวขอกรุงเทพ แต่ถ้าว่าป้ายแดงก็แล้วแต่ ไปถอยมาวันที่สิบแปด ธันวาวันที่สิบเก้าเขาก็ล็อกดาวน์สมุทรสาคร บัดนี้ไปซื้อดอกไม้ปากคลองตลาด ลานจอดเซเว่นเขาเห็นป้ายสมุทรสาครป้ายแดงเขาบอกรถเต็มครับ งวกเบิ่งข้างหลังคำว่างวกเบิ่งข้างหลังคือหันไปเบิ่งข้างหลังจังซี่ นั่งข้างข้างหน้ากับผัวงวกไปเบิ่งข้างหลังคันคันหลังมาเขาให้จอด อืมป้ายกรุงเทพป้ายอื่น ไปป้ายสมุทรสาครเขาว่าเต็ม พี่น้องก็ขึ้นเบิ่งเอาแล้วเจ็บใจบอกคันว่าคนสมุทรสาครน่ะ เออ เขาก็รังเกียจอืม ก็เจ็บใจบ่ทุกมื้อนี่หัน ให้กำลังใจ ซึ่งกันและกัน มันเป็นทั่วประเทศไทยเฮาต้องสู้ต้องรอด สู้สู้ตะเกียกตะกาย วัคซีนก็ฉีดแล้วชิโนแวค ชิโนแวคดีแล้วบ่ตาย ถามว่ากันกันกันอย่างใด อยากสิพาก ไปกลับมาหะเวียนหัวสิอ้วกสิอ้วกสิแตกซันซี่บ่อยากสิพากบ่อยากสิเว้าพี่น้องเอ้ยชิโนแวคกันฉีดมาแล้วสองเข็มรอดตาย <laughs> บ่อยากสิเว้า โอ้ย อันตรวจ ตรวจหูดังเทื่อหนึ่งตรวจน้ำลายเทื่อหนึ่งเออมาตะเกียกตะกายต้มน้ำสมุนไพรกินถ้ามารอดบ่รอดบ่รอดกับเฮ็ดจังไดถ้าตายแล้วคนที่อยู่ข้างหลังลูกเต้าสำบายก็ยอมตายอืมเพราะว่าถ้ามาเป็นอย่างตะเกียกตะกายไปตรวจ กะว่าเพราะว่ารัศมีน่ะ มีโรคประจำตัว แสบหัวแม่มือจะเป็นเพียงมันมีมันมีแผลบ่ นี่เข้าไป เป็นทาลัสซีเมียเป็นภูมิแพ้ภูมิแพ้แพ้ฝุ่นแพ้ละอองดอกไม้ก็ขายดอกไม้มาตั้งเท่าใดปี ถามว่าเป็นหยังจังแพ้ก็บ่รู้เวลามีฝุ่นมีอิหยังดอกไม้เนี่ยนะมันสิเจ็บในโพรงจมูกนี่แต่ก่อนน่ะเป็นมากจึงได้ พ่นยาเข้าทางจมูกอืม แต่ก่อนลำบากไปเอาบักโป่งมาเฮ็ดมาเสียบมาหยังนะฝุ่นแป้งในบักโป่งอะนะพอได้ค่าน้ำค่าไฟตะเกียกตะกายทำทุกอย่าง บัดนี้มันก็เลยมาแบบเป็นผล มาจนถึงทุกมื้อนี้แล้วก็ ถามว่าเฮาเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อแต่ละเว็นมันก็ฝุ่นทั้งนั้นแหละคนเฮามันแพ้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วเฮามีโรคประจำตัวก็ตะเกียกตะกายเพื่อความอยู่รอดเฮาก็บ่อยากตาย ถ้าว่าถึงเวลามันตายก็ต้องตายแต่ว่าถ้าตายแล้วคนอยู่ข้างหลังลูกเต้ามันสบายก็สิตาย อืมคันมันเป็นมาคันได้รับเชื้อมาอืมคันเป็นมาได้คนหนึ่งก็รับหมดเฮือนหลานน้อยก็อยู่พี่น้องเอ้ยตะเกียกตะกายต้มน้ำสมุนพอกสมุนไพรเพื่อน เพื่อนที่อัน เป็นผู้จัดการโรงงานที่นอนซอยสามนะไลน์มาอีเพื่อนมึงทำน้ำสมุนไพรให้กูกินแน่ไลน์มากูบ่ว่าง มึงไลน์มาวันหยังศุกร์เสาร์อาทิตย์พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์กูอยู่ขายดอกไม้กูเฮ็ดดอกไม้ ขอโทษเด้อสิเว้าบ่สุภาพก็เว้ากันจังซี่อืมให้กูว่างก่อนแล้วกูสิเฮ็ดสู่กิน บอกมันนะอืม กลับมื้อนี้ก็ว่างก็เลยไป ไปร้านค้าแถวนี้เราบ่ได้ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปมาฮอดกับฉีดยาฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์ได้ตะไคร้มาอย่าลืมนะยุคโควิด ตะไคร้หัวละหนึ่งบาทพี่น้องปลูกอยู่แต่บ่กล้าตัดเยอะเนี่ยในกระถางหน้าบ้านเนี่ยบ่กล้าตัดมันหลายย่านมันตาย กระชายจากโลเจ็ดแปดสิบโลละร้อยห้าสิบไม่รวมค่าส่งขิงเหมือนกันแพงหมดทุกอย่างยุคโควิด ข้าวยากหมากแพงแต่บ่กินหมากอืมมันแม่นความเพิ่นข้าวยากหมากแพงทุกอย่างแพงหมด รายได้ก็บ่มีรายได้ก็ลดลงค้าขายก็ลำบากผมหาบ่ได้ทำเลยพี่น้องเออบ่จำเป็นบ่ทำเลยถ้าคนบ่รู้จักบ่ทำเลยอืมทำให้บ่จักคนคือในกลุ่มเพื่อนคนที่รู้จักจังทำขาจรขาประจำบ่รู้จักหน้าจักตาบ่เฮ็ดบ่แม่นบ่รวยย้านตายค่ะ มันเยอะมากสมุทรสาครและในซอยนี่เยอะมาก ติดกันเยอะ เพราะว่ามันมีโรงงานโรงงานเยอะในซอยที่รัศมีอยู่นะโรงงานหนึ่งปิดไปแล้ว แต่เฮาบ่เอ่ยชื่อถึงเขาเขาสิฟ้องเฮาเนาะ คนงานพม่ามื้อวันเสาร์ย่างแตกสวดสวดอืมจนข้างบ้านน่ะ คนที่มาเฮ็ดดอกไม้ซอยน่ะยายอืมเขาคือย่างกันแตกสวดๆแท้ยายเป็นตาย้าน บางคนน่ะปิดแมสพี่น้องปิดตกมา ข้างพี่ อืมเมียนมาพม่าส่วนมากน่ะ เขาบ่ย้าน แล้วปิดแมสกับมักสิปิดใต้คาง เออ มาขนาดมาซื้อดอกไม้นะบ่ปิด ปิดแมสก่อนค่อยเข้ามา เว้าและป่าก็สั่งว่าบ่ต้องขายเพราะดอกไม้ก็บ่ค่อยหลายโควิดย่านเขาเคอร์ฟิวสั่งดอกไม้มาก็บ่ได้หลาย ขายหมดอยู่แล้วบ่พอขายเพราะหยัง เขาบ่กล้าลงย่านเคอร์ฟิวย่านขายบ่ได้ เจ้าใหญ่ปากคลองขุนขายส่งเขาบ่กล้าลงหลาย ดอกไม้บ่ได้พอขายเด้ อาทิตย์นี้นะได้ดอกไม้มาหน่อยพี่น้อง แล้วบัดนี้เฮาก็อยากขายดีวันเสาร์เฮาก็บ่กล้าลงฝนก็ตกย่านขายบ่ได้ ย่านเขาปิดโรงงาน ย่านเขาเคอร์ฟิวย่านเขาล็อกดาวน์ย่านเขาย่างย่างถือป้ายคืองวดที่แล้วน่ะ อืมขนาดตรุษจีนนะย่างถือป้าย ตรุษจีนก่อนวันไหว้ไปขายนะได้ร้อยแปดสิบบาท ตัดดอกไม้ถิ่มหากระสอบดำถังขยะ กระสอบดำขยะดำน่ะ สามสิบคูณสามสิบน่ะ ขาดทุนไปห้าพัน กันนานๆเจอเธอก็ถามว่าขาดทุน ลงทุนไปเฮาก็ต้องการกำไร แต่มามันเป็นจั่งซี้เฮาก็ต้องอดต้องกั้นทนก็โทรไปขอร้องอัน ดอกไม้อะ ว่าขอติดหนี้ได้บ่เดี๋ยวหมุนให้เขาก็ให้เพราะว่าเฮาขายมาสิบปีแล้วเฮาก็เว้ากับเขาดีๆเออเพราะว่าขายบ่ได้เลยเฮาก็ถ่ายรูปไว้ว่าเนี่ย เอาไปตั้งเขาก็ไม่มองไม่มีคนมาซื้อเขาไม่เดินเฮาก็บอกเขา โอ้คนคนเจ้าของดอกไม้เขาก็โอเคก็เลย ผ่อนจ่ายเขากลับมาหมดมาฟื้นกลับมาอีกแล้วกำลังสิฟื้นกลับมาอีกแล้ว อืมทุกมื้อนี่ในสิบ้านผ่อนในสิรถผ่อน ก็ยังดีเฮาก็ยังขายได้บางคนน่ะขายเสื้อผ้าขายบ่ได้พี่น้องก็ขอให้สู้ๆช่องรัศมีฟรีสไตล์กะสิขอเป็นกำลังใจทุกคนให้สู้ๆถามว่าผ่อนผ่านผ่านร้อนผ่านหนาวก็ผ่านมาทุกคนนั่นแหละแต่ว่ามันไปบ่ไหวบางครั้งน่ะเงินมันบ่มีในกระเป๋าเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะสู้ส่ำใดอืมเฮาก็ตะเกียกตะกายร้อยละซาวกับรัศมีก็เคยเจอมาแล้วอืม ไปกู้เขาหรือว่าสิไปเจอแบบนั้นอีกบ่ คิดได้พี่น้องเอ้ย กะ ขอขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาเบิ่ง ช่องรัศมีฟรีสไตล์เออขอให้ผ่านโควิด ไปนำกันสู้ๆต้องเข้มแข็งแรงสู้ๆขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืององค์พระธาตุพนม รัศมีลูกพระธาตุพนมคุ้มครองปกปักรักษาลูกพระธาตุพนมให้รอดปลอดภัยทุกคนนะคะ ให้รอดให้รอดเฮาสิสู้สู้ไปด้วยกันสู้ๆทุกคน สวัสดีค่ะ